ตรงนี้ครับเพิ่งเปิดได้ สอง เดือนนะครับ ที่แก่งคอยสระบุรีครับ ที่เป็นโรงนาสไตล์อังกฤษครับ แล้วก็มีเจ้าพวกแสบเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยครับ กระท่อมคนเลี้ยงแกะนะครับ ที่ทำเป็นที่พักน่ารักมาก ๆ เลยอ่ะบริเวณที่พักทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งแพะ ทั้งหมูนะครับ เป็นหมูแคระที่เราสามารถเล่นกับน้องได้เป็นหมาเลยนะ ส่วนที่พักเนี่ยก็จะเป็นขบวนรถไฟครับ ซึ่งทำออกมาน่ารักมาก ผมว่าหลายคนน่าจะชอบครับ วันนี้พามาที่นี่ The Treat Farm Hotel สระบุรี โอมนะโมไตซือ ตึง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  การเดินทางมาแก่งคอยนะครับ ที่พักที่เราจะพาไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เกือบเกือบสองชั่วโมงครับ ไม่ไกลมาก แล้วก็ทุกการเดินทางการท่องเที่ยวของเรานะครับ อย่าปล่อยให้การจ่ายเงินของเราสูญเปล่าครับ อยากให้ทุกคนโหลดแอปพร้อมกันเลยครับ
อันนี้ดีมากคนดู Explore หรือว่า Super App นะครับ แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของ โอ อาร์ เนาะซึ่งมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะซื้อดีลคูปองส่วนลด หรือว่าซื้อ pass เครื่องเล่นต่างๆเนาะมีทั้งดีลมีทั้ง pass เยอะแยะไปหมด แล้วถ้าเกิดเรามี Blue Card อยู่แล้วเนี่ยก็ล็อกอินได้ง่ายๆเลยครับ หรือจะสมัครใหม่ในแอปก็ได้นะครับ ไม่ยาก อันนี้แลกแต้ม Blue Card จัดการได้ง่ายมากๆครับในแอปเดียวนะ พอมีดีลส่วนลดต่างๆเนี่ยโอ้โหลดเยอะมากๆนะ การท่องเที่ยวการเดินทางการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ง่ายขึ้น มีทั้งกินเที่ยวช็อปอ่ะตั๋วหนังก็มีเนาะดีจริง อันนี้เอามือถือคุณโหลดเลยครับแอป Explore โหลดวันนี้นะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนสร้อยคอทองคำคูปองส่วนลดน้ำมัน พี ที ที Station แล้วก็คูปองส่วนลดคาเฟ่ Amazon เฮ้ยแจกเยอะมากๆครับ อันนี้เราเข้า พี ที ที Station กันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะโหลดไว้ใช้แล้วชีวิตจะดีนะครับแอปพลิเคชัน Explore แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดจาก โอ อาร์ นี่พูดไปเพลินๆนะครับเราขับมาถึงละ The Treat Farm Hotel นะครับเฮ้ยน่ารักมากโอ้ยเขาเป็นบ้านคนเลี้ยงแกะครับแล้ววันนี้ท้องฟ้าสีสวยด้วยเหมือนไปชนบทอังกฤษเลยอะส่วนที่เหมือนโรงนาตรงนี้ครับก็คือล็อบบี้นะเป็นร้านอาหารเรียกว่า The Cow Barn ช่วงนี้เขาจัดคริสต์มาสด้วยเนาะอากาศหนาวๆแล้วมันแบบยิ่ง feel ดีคนดูจ๋ามีต้นคริสต์มาสมีแบบเตาผิงอะไรอย่างนี้โรงนานี้เขาเรียกว่ารูปแบบ Monitor Barn Style Rustic Farmhouse เนาะหลังคาจะสูงๆหน่อยซึ่งก็จะมีห้องอาหารในนี้นะแล้วก็แอบมีมุมสำหรับเด็กด้วยมันดื้อเหลือเกินครับแล้วก็ข้างนอกโรงนานะจะมีเล้าไก่เล็กๆครับให้เราไปเก็บไข่ตอนเช้าได้
สวัสดีครับผมไก่ครับเก็บไข่ผมหน่อยครับ
สวัสดีครับผมไก่ครับ
ผมอยากโดนเก็บไข่
ผมอยากโดนเก็บไข่
มีไข่กี่ฟองล่ะวันนี้
วันนี้ผมมีสองฟองครับ
สองฟอง
โอ้มีสองฟองเหรอแล้วพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ก็ยังมีสองฟองครับ
สองฟองครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมีสามล่ะ
เดี๋ยวขอไปปลูกถ่ายเพิ่มก่อนครับ
อุ๊ยนั่นไข่ไก่จริงๆใช่ไหมต้องปลูกถ่ายซะด้วย
เฮ้ยคนดูครับคือเมื่อกี้เป็นเหมือนโรงนานะเป็นฟาร์มใช่ไหมพอเดินเข้ามาปุ๊บเจอเป็นป่านี่เป็นทางที่เราจะพาไปห้องพักนะที่นี่เขามีห้องพักทั้งหมดเจ็ดหลังด้วยกันครับซึ่งผมชอบมากมันมันร่มเย็นเนาะอันนี้เรามาก่อนที่แขกจะเข้าพักนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรีวิวได้ครบทุก type ของห้องนอนครับเพราะจะมีทั้งหมดสาม type ด้วยกันพอเทปออกทีไรคนชอบ พิมพ์มาบอก โอ้ยจองไม่ทัน
น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้ามองจากมุมนี้นะ เหมือนแบบเราไปชนบทอังกฤษครับ แล้วก็มี โบกี้รถไฟโผล่ขึ้นมากลางเขาแบบงงๆนะ ก็บอกว่าอันเนี้ยออกแบบมาเองนะครับ แล้วก็ไม่มีที่ไหนมี เพราะว่าผลิตโบกี้รถไฟเนี่ยขึ้นมาเองนะครับ โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยทำเองหมดเลย แล้วก็สีของเขาเนี่ยมีความเป็นน้ำเงินอมเขียวนะครับ ตรงเนี้ยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นกระท่อมโอลิเวอร์วูด ตายพังแล้ว ไม่ใช่นะ อันนี้เขาตั้งใจทำนะครับ ก็คือเวลาใครมาเนี่ย อันนี้คือเป็นมุมที่ยอดเยี่ยมมาก อ่า มุ้งมิ้งขึ้นมาทันทีอ่ะ อันนี้ก็คือสามารถถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เวลาพาแฟนมาพาลูกมาเนี่ยน่าชอบ พอเข้ามาเป็นตู้รถไฟใช่ไหมแล้วข้างในเป็นเตียงสองชั้น อันนี้เด็กๆชอบมากนะครับ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานแล้วพามาเที่ยวเนี่ย ชั้นบนก็จะเป็นเตียงสำหรับนอนคนเดียวนะ ข้างล่างก็จะนอนได้สองคน เหมาะไว้สำหรับสองแบบครับ แบบแรกก็คือพ่อแม่นอนข้างล่าง เด็กนอนข้างบนนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันที่เขายังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ ทะเลาะกันครับ ไล่ให้ผู้ชายไปนอนข้างบนเป็นเตียงเล็ก แล้วเราผู้หญิงนอนข้างล่างครับ อันนี้ไม่เหมือนรีวิวเลย อันนี้เหมือนบ่นชีวิตว่ะ <laughs> เราจะเห็นว่าตัวตู้รถไฟเนี่ยครับเนี่ยทุกชิ้นส่วนข้างๆที่ที่เรามองไปเนี่ยมันเป็นไม้หมดเลย แล้วเขาจะเป็นแบบโค้งๆแบบนี้เป็นอาร์ชนะเหมือนเหมือนเราได้นอนบนรถไฟจริงๆอ่ะอันนี้เป็นที่แขวนกางเกงในผึ่งให้มันแห้งครับพลาดปุ๊บนะครับเออ ไฟก็จะดูดคุณทันทีครับเพราะว่ามันไม่ใช่ที่แขวนได้ทั้งสิ้นแต่ว่ามันคือสวิตช์ไฟนะเนี่ยเป็นแบบโบราณหมดเลยน่ารักแล้วก็อันนี้คือห้องน้ำนะตรงนี้ก็จะมีเป็น shower ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นมีชักโครกอยู่ตรงนู้นนะแต่ความน่ารักนะก็คือเดี๋ยวผมพาออกมา ความเจ๋งก็คือทุก type ของที่นี่นะครับที่มีทั้งหมดเจ็ดห้องเนี่ยเขามีสระว่ายน้ำให้หมดเลยอ่ะเป็นสระหินเล็กๆแบบนี้ครับมันน่ารักสำหรับมากับแฟนหรือว่ามากับเด็กๆเนี่ยก็จะชอบมากนะครับเพราะว่าวิวข้างหน้าที่มองไปนะนั่นคือเขาใหญ่นะครับ ถ้าคุณผู้หญิงมากับคุณผู้ชายนะครับก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปบอกแฟนคุณได้เวลาแช่น้ำด้วยกันนั่น เขาใหญ่นะคะ ที่รักนั่นเขาใหญ่นะคะ ส่วนเนี้ยเขาเล็กค่ะ <laughs> อย่าไปทำแบบนั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกัน ห้องต่อไปนะครับเป็นพูเวล่าซิงเกิลนะครับ Shepherd Hut เป็น type ที่เล็กลงมานะอันนี้เผื่อใครแบบว่าอยากมากระหนุงกระหนิงกับแฟนเนาะน่ารักอะน่ารักในทางเข้าเลยอะ อันนี้บ้านเขาเป็นสีขาวครับคือเมื่อกี้เขาเป็นประตูคู่ใช่ไหมอันนี้เป็นประตูเดี่ยวครับ ก็สามารถถ่ายรูปมุมเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับเฮ้ยพอห้องนี้มันเป็นไม้อะแล้วมันเป็นแบบเหมือนเราได้ไปนอนในรถไฟครับอันนี้ถ้าเกิดมากับแฟนอ่ะจะยอดเยี่ยมมากกว่านะเพราะว่ามันไม่ต้องแบบปีนบันไดสองชั้นเผื่อทะเลาะกันไงคราวนี้แบบคุณหมดสิทธิ์ทะเลาะนะถ้าเกิดมาตรงนี้ก็คือเป็นเตียงแบบนี้ครับดีมากเลยอ่ะเตียงนุ่มมากเลยอ่ะโอ้ยยอดเยี่ยมเตียงอย่างดีโอ้โห
เอ้ย คู่รักมา type นี้ก่อนครับ แล้วก็นอนด้วยกันกับแฟนสองคนครับ รอบหน้านะ ที่มาเนี่ยอาจจะได้ย้ายห้องไปเป็นแบบเตียงสามชั้น มีสมาชิกเพิ่ม เมียน้อย <laughs> ไม่ใช่ มีลูกนะครับ มีลูกเพิ่ม แล้วก็แอร์เนี่ย ให้เป็นตัวใหญ่เลยแบบเออ ไม่หวงดีครับ ปกติถ้ามาแบบที่พักที่มันเป็นโบกี้เงี้ยชอบให้แอร์ บี ที ยู ไม่ถึงแล้วคราวนี้กลางวันมันร้อน อันนี้เข้าเข้ามาปุ๊บตายแล้ว หนาวห้องน้ำก็เหมือนกัน ผมชอบห้องนี้มากกว่า มันมีความคลาสสิกนะ มันมีความแบบ gentleman เดี๋ยวพาไปดูห้องที่ใหญ่ที่สุด น่าเจ๋งมาก และอันที่ proudly present สุดเลยครับ อันเนี้ย Pool Villa Double Shepherd Hut ครับ ก็คือจะเป็นห้องที่หรูหราที่สุดนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ จะเห็นว่าไปมาสาม type แล้วอันนี้ก็คือยังคงเป็นตู้รถไฟนะครับ อุ้ย เฮ้ย มองข้างนอกอ่ะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ครับ เบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับ เป็นเหมือนขบวนรถไฟสองขบวนอ่ะมาต่อกันนะครับ นี่คือเหมือนเป็นห้องสูตรของที่เนี่ยเนาะ โซนข้างหน้าเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นนะ แล้วเป็นไม้หมดเลยอะกลิ่นไม้ตีเข้าหน้าแล้วมันดูแบบอบอุ่นมากครับ อืดซ่า มันด้วยความที่มันเป็นตู้รถไฟเนาะ กระจกที่ให้มาเนี่ย คุณก็จะสามารถเอาไว้ส่องฟันผุครับ ห้องนี้ไงเป็นเหมาะสำหรับแบบคู่ใหม่ปามันไงเช็คก่อนว่าเราจะคบกับเขายืดยาวหรือเปล่า ที่รักครับ ผมขอส่องฟันกรามหน่อยครับ โอ้ย สุขภาพฟันแข็งแรงนะครับ แปลว่าขูดหินปูนประจำนะครับ โอเค คุณได้ไปต่อครับ เราก็เลยจะพาไปดูส่วน <laughs> อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนห้องนอนนะครับ แล้วก็เข้ามาอีกตรงหนึ่งนะ โซนนี้นะครับ มีทั้งเตียงใช่ไหมแล้วก็มีอ่างอาบน้ำครับ สามารถแช่ private ส่วนตัวนะครับ อยู่ข้างในได้เลย โคมไฟก็แบบน่ารักเป็นกิ่งไม้ ในเนี้ยครับ เราแช่น้ำพักผ่อนอยู่กับแฟน หรือว่าคนที่กำลังจีบอยู่ พอคบได้สักพักนึงครับ เราจะกลายเป็นห้องที่น่ารักแบบเมื่อกี้นะครับ และสุดท้ายลงตัวที่ห้องเป็นแบบเตียงสองชั้นจำสูตรนี้ไว้ อุ้ยเปียกตูดเลย <laughs> เปียกตูด แล้วก็มาพักตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งชาบูแล้วก็มีปิ้งย่างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอามาทานได้เลย ในโรงแรมนี้มันจะค่อนข้างส่วนตัวครับ เพราะว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาในที่พักนี้ได้เลยนะ รวมถึงตรงโรงนาข้างหน้าก็ห้ามเข้า ห้ามเข้าหมดเลย นี่ผมได้ยินมาเจ้าของคือโหดมากนะ พ่อแม่มาเยี่ยมทำมืออย่างนี้เลยบอกพ่อแม่ห้ามเข้าพ่อแม่ไม่จ่ายตังค์ เพราะฉะนั้นคนที่มาพักเนี่ยจะ private มากๆนะครับ <laughs> ยิ้ม
คนดูจ๋าใครที่จองห้องพักมาก็จะได้เซต afternoon tea แบบนี้เลยนะ แล้วก็ระหว่างนั่งดื่มเพลินๆ เรามากันที่แอป Explore กันหน่อยดีกว่า อีฉันจะมาสอนคนดูใช้นะจ๊ะ โหลดมาหรือยัง ถ้ายังโหลดตอนนี้เลยครับ แอป Explore นะเขาออกแบบแอปมาตอบโจทย์ผู้ใช้อย่างเรามากๆครับ เพราะว่ามี สี่ ฟีเจอร์นะ ที่เขาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยตั้งแต่ดีลส่วนลดไปจนถึงพาสท่องเที่ยวต่างๆครับ และใครที่อยากร่วมสนุกรับของรางวัลที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับโหลดแอปมาก่อนนะครับแล้วก็วิธีลุ้นรับก็ง่ายมากๆครับวิธีที่หนึ่งก็คือแค่ลงทะเบียนหรือว่าล็อกอินครั้งแรกก็รับไปเลยหนึ่งสิทธิ์วิธีที่สองซื้อสินค้าดีลตั๋วต่างๆภายในแอปครบทุกห้าสิบบาทก็ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ วิธีที่ สาม จ่ายเงินผ่าน wallet บนแอป ครบทุก ห้าสิบ บาทก็รับไปเลย หนึ่ง สิทธิ์เหมือนกัน เมื่อต้องใช้จ่ายที่หน้าร้านเครือ โอ อาร์ หรือว่าร้านไทย คิว อาร์ นะครับ แล้ววิธีสุดท้ายก็คือใช้คะแนน Blue Card สิบห้า คะแนนแลก หนึ่ง สิทธิ์ตรงเมนู Rewards ซึ่งเขาไม่จำกัดสิทธิ์เลยนะ คนหนึงสามารถรับได้หลายสิทธิ์ครับ ยิ่งใช้จ่ายมากเราก็ยิ่งได้สิทธิ์ในการลุ้นมากขึ้นด้วยนะครับ รีบมาใช้สิทธิ์กันนะ โหลดแอปเดี๋ยวนี้ครับ คุ้มเชื่อผม สามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ
เพิ่งเคยเห็นคนเลี้ยงแบบไว้ไว้ในบ้านก็เนี่ยครั้งแรกครับ เดินเข้ามาเมื่อกี้ตกใจนึกว่าหมาอ้าวเป็นหมูเว้ยเฮ้ยตัวเล็กชื่อทิมเบอร์นะครับ ตัวใหญ่ชื่อว่าเดซี่นะครับเขาเป็นหมูแคระเนาะกินแล้วก็ช่วยเจ้าของก็ทำมาหากินด้วยนะ เก็บผ้าปูเตียงนะ อันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่แครอทลูก พอพักเสร็จนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยช่วงเวลาประมาณ สี่ห้าโมงแดดเริ่ม fade ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนมากมายนะครับ ที่ถูกปล่อยออกมา อันนี้คือคุณนารา คุณอายุเท่าไหร่ละครับ
น้ำหมดเลยมิม
สามขวบแล้ว อันนี้หนูวางแผนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
มันฟังไปหมอ
ส่วนคุณคนนี้นะครับ คุณโนริเนี่ยอายุ สาม ปีเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาท้องนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการท้องก่อนวัยอันควร พ่อของของลูกในท้องหนูเนี่ย
ว้าว
จริงๆเขาอยู่ไหนลูก
ว้าวมึงนี่มันดอกดีมึงบอกว่ามึงจี
อ๋อแบบไม่สามารถตอบได้ครับ
อืมตอบไม่ได้
เพราะว่าก็ยังเป็นวัยเรียนทั้งคู่นะครับ วันนี้ที่มาออกรายการอาสาพาไปหลงเนี่ยเราก็จะตามหาพ่อของน้องโนรินะครับ แล้วหนูได้ตั้งชื่อลูกในในท้องหรือยังลูก
โอ้ยตามไม่ได้เลยค่ะพอไม่เดิมตรงนี้ทำยังไงตามน้อยดิ
ยังไม่ตั้งนะยังไม่รู้ก็สามารถคนดูสามารถพิมพ์มาได้นะครับ ว่าอยากให้ลูกในท้องของเขาเนี่ยชื่ออะไรนะครับ แล้วหนูออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่อะลูก
พอมตายกูเป็นแพ้ขอเป็นใครนะฮะ
อ่ะพูดเล่นนะคนดูตรงนี้ก็สามารถมาให้อาหารน้องนะครับบรรยากาศดีมากเลยถ้าเกิดเรามองจากไกลๆเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ไม่เหมือนอยู่ไทยเลยนะเหมือนอยู่แก่งคอย ชีวิตนี้ผมไม่เคยอุ้มหมูมาก่อนเลยเคยแต่กินแล้วก็ไม่อยากกินแล้วเนี่ยเขายอมให้อุ้มนะเพราะว่าเขาเลี้ยงถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ พี่แลนดิ้งหนูนะหนูไป พร้อมไหมเนี่ยนี่แหละคือ <laughs> พื้นดิน ตัวมันดูแคระนะแต่ว่าน้ำหนักมันไม่แคระ <laughs> ยิ่งปวดหลังอยู่อ๋อเขาปวดขี้อ๋อที่ร้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะตอนแรกอุ้มตั้งนานอ๋อไม่เป็นไรอ๋อปวดขี้ลงปุ๊บขี้ปั๊บเลยนะครับโคตรดีเลยอ่ะโอ้โหดูดีมากอย่างที่บอกไม่ได้ออกไปไหนนะครับมีปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูจริงๆเราจะกินที่ห้องก็ได้นะแต่ว่ามากินตรงนี้ก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเพราะว่านี่คือโรงนาที่เราพามาตอนแรกนะครับซึ่งหมูนี้นะครับเมื่อกี้ยังเล่นด้วยกันอยู่เลยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มาจากตลาดนะน้ำจิ้มก็จะมีเป็นสุกี้กับปิ้งย่างนะครับ หมูใหม่ อือหือ อื้อหืออร่อยเลยอ่ะ ขอลองน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้ม ปิ้งย่างเขานะครับ เออ เลือกได้ จริงๆผมชอบน้ำจิ้มสุกี้ไง อืมโหน้ำจิ้มอร่อยมาก ซื้อจากไหนไม่รู้ว่า น้ำจิ้มอร่อยเลยอ่ะ ขอลองชาบูนะ ซึ่งหมูที่เขาใช้ก็จะเป็นหมูสันคอนะครับ แล้วก็ เวลากินสุกี้เนี่ย จริงๆ อย่าไปกินสุกไปนะ ผมว่าให้มันพอดีอ่ะ ให้มันไม่ไม่ชมพูก็สามารถทานได้แล้วนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย อื้อ สุกไปแล้วมันจะเหนียวเนาะ อืม เยี่ยมว่ะ ถือว่าเป็นชาบูกับปิ้งย่างในที่พักที่อร่อยแบบ ให้ให้เต็มเลย อร่อยมาก ให้เต็มสิบเลย มาพักให้ได้นะ นี่เขาเพิ่งเปิดสองเดือนนะครับ ดีเหมาะสำหรับคนที่มาพักผ่อนนะครับ ใครมีครอบครัวแล้วมีลูกน้อยเนี่ยก็มาได้ พาพ่อแม่มาได้ พาแฟนมาได้กำลังจีบคนอยู่พามาได้
และใครยังไม่มีแอป Explore นะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าต้องโหลด เดี๋ยวนี้โหลดหยิบมือถือขึ้นมาจ้ะ บอกเลยยิ่งใช้ยิ่งคุ้มครับ เพราะว่านอกจากจะใช้สะสมแต้ม Blue Card ได้แล้วนะ เขายังมีดีลราคาพิเศษจากร้านค้า ร้านอาหารแบรนด์ดังเยอะมากๆ เป็นประโยชน์กับผู้ใช้อย่างเราสุดๆครับ ที่บอกให้รีบโหลดเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขามีแจกรางวัลอยู่ด้วยนะครับ ต้องรีบโหลดมาใช้สิทธิ์กันด่วนๆ และสำหรับสมาชิก Blue Card นะครับโหลดแอป Explore ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ แค่ใช้เบอร์โทรกับวันเดือนปีเกิดที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ซึ่งแต้มต่างๆที่เรามีเนี่ยก็จะถูกดึงเข้ามาโดยอัตโนมัตินะ มาใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นในแอปเดียวกันเถอะจ้ะ โหลดเลย Explore รางวัลรอคุณอยู่ และส่วนที่พักที่พามาวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองมาน่าจะแฮปปี้ The Treat Farm Hotel เนาะยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้มันต้องหาที่พัก หาที่เที่ยวให้มันเข้ากับธีมหน้าหนาวหน่อยนึกออกปะมาเที่ยวมาพักมาให้รางวัลตัวเองนะครับ ก่อนหน้าหนาวจะจากเราไปอย่างกระทันหันเมื่อไหร่ไม่รู้ โอ้ยหนาวได้แป๊บเดียวเองปีนี้รีบใช้ความหนาวกันให้คุ้มนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาสาพาไปหลงไว้ด้วยนะ เพราะชีวิตของผมว่านไฉมันคือการพาคุณไปเที่ยวให้บ่อยที่สุด Love you bye.